เผยข้อมูล Xiaomi สิบห้า Ultra มาพร้อมการโฟกัส Macro ระยะ สิบ เซนติเมตรบวกลบ พร้อมมีชุด Photography Kit และกระจกครอบเลนส์ใหม่ มีข้อมูลว่า Xiaomi เตรียมที่จะเปิดตัวเรือธงรุ่นล่าสุดอย่าง Xiaomi สิบห้า Ultra ซึ่งมีการอัปเกรดที่น่าตื่นตาตื่นใจในการถ่ายภาพด้วยครับ โดยคาดว่าเรือธงรุ่นนี้จะมาพร้อมกล้อง Macro ที่มีระยะโฟกัสต่ำสุดที่น่าประทับใจที่ประมาณ สิบ เซนติเมตร และชุดถ่ายภาพหรือ Photography Kit ที่ออกแบบใหม่ครับ โดยทาง Digital Station รายงานว่า Xiaomi สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับกล้อง Macro ที่สามารถโฟกัสได้ใกล้ถึง สิบ เซนติเมตร โดยสามารถจับภาพรายละเอียดที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้โมดูลกล้องจะมีการออกแบบวงแหวนสีแดง และการเคลือบเลนส์หรือ coating ใหม่สำหรับเลนส์ telephoto เพื่อช่วยให้แสง flare น้อยลงครับ ซึ่งชุด Photography Kit แบบใหม่นี้ยังตั้งเป้าในการยกระดับประสบการณ์การใช้งานโดยรวมของผู้ใช้ และชดเชยการไม่มีดีไซน์หนังเรียบๆในตระกูลนี้แล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีเคสแบบโมรันดิสำหรับตระกูลนี้ด้วยครับ คาดว่าการเปิดตัวของ Xiaomi สิบห้า Ultra จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับ